สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมมารีวิว ตัว GDYTOOL นะเป็น ปืนตะปูไฟฟ้าแบบนี้นะครับเป็นแบบใส่ถ่านนะเป็นใส่แบตเตอรี่แบบนี้ ไร้สาย พอดีเห็นว่าทางอินเทอร์เน็ตในอินเทอร์เน็ตเนี่ยเขารีวิวมาว่าดีก็เลยซื้อมาใช้นะครับแล้วก็ ลองใช้แล้วพูดถึงข้อดีข้อเสียดีกว่าว่ามีอะไรบ้างอย่างข้อดีนะครับผมว่ามันพกพาโอเค มันยิงตะปูขาคู่ได้นะรุ่นเนี้ยยิงตะปูขาคู่ได้ขาเดี่ยวได้ แล้วก็ สามารถยิงได้ถึง F50 F50 ก็คือความยาวของตะปูครับขนาด50มิลแต่ว่ามัน จะพูดว่าไงดีมันก็ไม่ได้สามารถจะยิงได้ทุกไม้นะอย่างไม้เนื้ออ่อนยิงได้ F50 แต่ถ้าเป็นไม้เนื้อแข็งอะแบบเนี้ยถ้าเนื้ออ่อนแบบเนี้ยพวกไม้พาเลทเนี่ยอย่างเงี้ยอันเนี้ยคืองานที่ผมลองต่อดูใช้ปืนอันเนี้ยลองต่อ ลองเล่นดูแล้วโอเคอยู่ยิงได้สบายมาก F50 แต่ถ้าเป็นไม้แบบไม้เนื้อแข็งอะไม่เข้าแบบ อาจจะยังเหลืออยู่นิดนึงเหลือประมาณ สัก เหลือสักประมาณ10มิลประมาณนั้นตะปูจะงอก่อน แล้วก็ตัวแบตเตอรี่ข้อดีของมันเลย เป็น แบตแบบเดียวกับ เป็น type เดียวกับ Makita สามารถเอามาใส่ได้ Makita ดำนะ ใส่ตัวแบตตัวนี้ได้เลยใช้กันได้ก็คือถ้าเกิด บางคน สมมุติว่าความจุแอมไม่พอเนี่ยเราก็ไปใช้แบต Makita ที่มันจุกว่าใหญ่กว่านะครับสำหรับงานที่มัน ต้องยิงเยอะๆใช้เยอะๆใช้ยาวๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ถ้าใครคิดว่าจะเอามาใช้แบบ เหมือนปืนลมที่เป็นปืนตะปูลมที่ใช้สายลม ที่มันยิงโจ๊ะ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 อย่างเงี้ยไอ้นี่หนักมากไม่ไหว ถ้ามันยิงแบบจึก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 เงี้ย ถือมือเดียวนี่คือล้ายังไง ยิงสัก10 50 นาทีอ่ะ10 นาทีมันก็แย่แล้วแบบมันหนักอ่ะด้วยความหนักของมัน แล้วก็ตัวไม้เนื้อแข็งเนี่ย ถ้าเกิดใครจะไปใช้อ่ะคือจะบอกว่ามันสามารถยิงได้แต่ว่ามันต้อง F น้อยๆเนี่ยอันนี้เดี๋ยวผมลองให้ดูอันนี้เป็นไม้ เนื้อแข็งนะ ไอ้อย่างเงี้ยยังจมอยู่ ไม้มันก็ถือว่าแข็งแต่มันจะมีแข็งกว่านี้ไง แต่ถ้าเกิดเป็นไม้แบบไม้ทั่วๆไปอะไรเงี้ยยิง สบาย อย่างนี้ยังไงก็เข้ามันจะมี safety ตัวนี้เห็นไหม safety อยู่ที่ปลายตัวนี้ถ้าเราไม่ทิ้งน้ำหนักลงไปเงี้ย ตัวนี้ก็จะไม่ทำงาน ไอ้ตัวนี้มันไม่ใช่เป็นระบบลูกสูบแบบ solenoid นะมันเป็น ลมนะครับ เป็นแอร์นะตัวเนี้ย ข้อดีของมันเลยคือมีอะไหล่ทุกชิ้นผมถามร้านค้าดูแล้ว ซื้อมายังไงก็เปลี่ยนได้ทุกชิ้นมีอะไหล่ทุกชิ้นแน่นอนพังไม่ต้องกลัว ใช้งานหนักได้ แบบนี้ก็คือแบบ คนใช้ยาวๆอุ่นใจหายห่วงแต่ว่าข้อเสียอีกอย่างหนึ่งคือมันไม่สามารถจะ เปิดตัวนี้ได้โดยแบบใช้มือเปิดง่ายๆมันจะต้องไปเอาประแจหกเหลี่ยมมาไข กรณีแบบลูกติดลูกแจมอะไรแบบนี้ เราก็ต้องไปเอาประแจมาไข ลำบากตรงนี้ แต่ถามว่าถ้าเกิดใช้ ใหม่ๆอ่ะมันก็ยังอาจจะยังไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดนานๆไปเราไม่รู้ ว่ามันจะยังยิงได้แบบ ยิงได้ลื่นเหมือนเดิมหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าเกิดไม้เนี่ยงานพวกงานแบบเนี้ยไม้พาเลทไม้อะไรแบบเนี้ย โอเค ยิงได้สบายมากไม้แบบเนื้ออ่อนนะ ไม้จอยไม้พาเลทไม้ยางได้หมด F50 ได้สบายมากยิงแบบ เข้าจมแล้วก็สามารถจะปรับ ตัวนี้ ความเขาเรียกไงอ่ะคือมันจะให้เข้าไปจมเลยไหมหรือว่าจะให้แบบเหลือออกมานิดนึงอะไรเงี้ยเราก็สามารถจะปรับได้จากตรงนี้ แต่ด้วยข้อเสียของมันเลยคือสำหรับผมนี่คือน้ำหนัก พกไปแบบคือบางทีเรายิงแบบสูงๆเงี้ย ด้วยความที่สูงอ่ะ แล้ว หนักอ่ะมันหนักอ่ะเราจะเอื้อมเนี้ย นานๆเข้าสัก10 นาทีก็ล้าเหมือนกันนะ ถ้าเกิดงานพวกงานเล็กๆอาจจะไปใช้ไม่ต้องเป็นแอร์แบบนี้ก็ได้นะครับไม่ต้องเป็นแอร์ Impact แบบนี้นะที่เป็นถังลมแบบนี้อาจจะเป็นตัวแบบที่เป็นลูกสูบ solenoid ก็ได้เราไม่ต้องจำเป็นต้องใช้ขนาดนี้ถ้าเกิดใครใช้แค่ F30 อะไรแบบเนี้ยเพราะว่าส่วนใหญ่ก็คือจะใช้กันแค่ F30 F35 เต็มที่ F50 นี่มันก็ยาวไปนะ50 มิล แล้วแต่งานคน นะก็ไปลองดูแล้วกันว่า อันนี้ไหมแต่สนนราคาแล้วมันแพงอยู่สำหรับผมอะแต่ด้วยความที่มันสามารถใช้แบตมากีตาร์ได้ อะไหล่มีทุกชิ้น นี่คือข้อดีของยี่ห้อนี้แน่นอน แล้วก็ ยิงตะปูขาคู่ได้นะครับกรณีแบบใครจะไปใช้กับ ตะปูขาคู่เช่นยิงไวนิล ยิงป้ายอะไรแบบนี้ก็ใช้ขาคู่แต่ถ้าเป็นขาเดี่ยวก็คือแบบยิงโครงยิงอะไรแบบเนี้ย ก็ใช้ได้ยัน F50 ก็โอเค แล้วก็จะมีไฟส่องสว่างให้สองฝั่งนี้ ก็ใครที่สนใจอยู่ก็ลองหาข้อมูลนะครับก่อน จะซื้อนะหรือว่าถ้าเกิด หรือว่าใครไม่ได้ใช้งานหนักก็เอาแค่ตัวเล็กกว่านี้ก็ได้ไม่จำเป็นจะต้องใช้ใหญ่ นี่ก็หนักมาก มันด้วยความที่มันเป็น ลมระบบลม